ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ ราสมุส ฮอยลุนมีทีมใหม่ให้ความสนใจหลังสถานการณ์ย้ายทีมเปลี่ยน โบรุสเซียดอร์ทมุนด์กลายเป็นอีกหนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวลาสมุส ฮอยลุนกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งอาจย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากที่ปีศาจแดงเพิ่งคว้าตัวเบนจามินเชสโกมาร่วมทีม ฤดูกาลที่ผ่านมาแมนยูไนเต็ดทำผลงานในพรีเมียร์ลีกได้อย่างย่ำแย่โดยทำได้เพียง 44 ประตูตลอดทั้งฤดูกาลซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในสถิติที่ต่ำที่สุดของสโมสรแม้ว่าฮอยลุนจะไม่ใช่ต้นเหตุเพียงคนเดียวแต่ผลงานในฤดูกาลที่ 2 ของเขาในลีกก็ไม่ค่อยน่าประทับใจนักโดยยิงได้เพียง 4 ประตู ยูไนเต็ดได้เสริมทัพแนวรุกไปแล้วโดยคว้าตัวมาทิอุส คุนยาจากวูฟและไบรอัน เอมเบโมจากเบรนท์ฟอร์ดรวมถึงการเซ็นสัญญากับเบนจามิน เชสโกจากอาร์เบไลป์ซิกซึ่งมีค่าตัวสูงถึง 85 ล้านยูโรเพื่อเป็นตัวแทนในอนาคตของฮอยลุน ดีแอธเลติกรายงานว่าบริษัทดอร์ทมุนด์กำลังจับตามองฮอยลุนและกำลังพิจารณาอย่างจริงจังถึงความเป็นไปได้ในการคว้าตัวเขา นอกจากนี้ดอร์ทมุนด์ยังคงสนใจเจดอนซานโชอดีตนักเตะของพวกเขาที่ปัจจุบันอยู่กับแมนยูไนเต็ดเช่นกัน ขณะเดียวกันมีข่าวลือขัดแย้งกันเกี่ยวกับอนาคตของฮอยลุนบางแหล่งข่าวระบุว่าเจ้าตัวอยากอยู่สู้ตำแหน่งในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อ แต่บางรายงานก็เผยว่าเขาเปิดใจที่จะย้ายกลับไปเล่นในเซเรียอากับเอซีมิลานซึ่งให้ความสนใจอย่างใกล้ชิดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้ฮอยลุนเคยค้าแข้งกับอาตาลันตาในอิตาลีก่อนที่แมนยูไนเต็ดจะทุ่มเงินกว่า 72 ล้านปอนด์คว้าตัวมาร่วมทีม แม้ยูไนเต็ดต้องการขายขาดมากกว่าแต่ก็อาจจำเป็นต้องปล่อยยืมตัวพร้อมออปชั่นหรือข้อผูกมัดในการซื้อขาดในภายหลังเนื่องจากดอร์ทมุนด์มีหัวหอกตัวหลักอย่างแซอูกิรัสซี่อยู่แล้วจึงมองหาตัวสำรองเพื่อเสริมความลึกของทีม เชสโก้ยาหอมเลือกผีสโมสรประวัติศาสตร์เบนจามินเชสโก้ศูนย์หน้าตัวใหม่ค่าตัว 73.7 ล้านปอนด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจถึงเหตุผลที่เลือกย้ายมาค้าแข้งกับปีศาจแดงในการให้สัมภาษณ์อย่างเป็นทางการครั้งแรกที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ดาวยิงวัย 22 ปีเป็นหนึ่งในดีลร้อนแรงที่สุดของตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังจากตกเป็นเป้าหมายของทั้งแมนยูไนเต็ดและนิวคาสเซิลโดยแม้ว่าอาร์เบไลป์ซิกจะตอบรับข้อเสนอจากทั้งสองทีมแต่เชสโก้ยืนยันชัดเจนว่าต้องการมาร่วมงานกับทีมของรูเบน อาโมริมที่เพิ่งจบฤดูกาลด้วยการรั้งอันดับ 15 ในพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อน การเลือกแมนยูไนเต็ดทำให้เชสโก้พลาดโอกาสลงเล่นฟุตบอลยุโรปทันทีเพราะนิวคาสเซิลจบอันดับ 5 และคว้าตัวไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลนี้เชสโก้เล่าถึงเหตุผลที่เลือกปีศาจแดงว่าก่อนอื่นเลยก็เพราะสโมสรแห่งนี้มันเป็นทีมที่มีประวัติศาสตร์ยิ่งใหญ่เหลือเชื่อสำหรับผมทีมนี้กำลังดีขึ้นเรื่อยๆและมันทำให้ผมอยากเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่รู้สึกถึงพลังงานและความท้าทายที่อยากเข้ามาร่วมด้วย ผมว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่ยอดเยี่ยมมากและผมอดใจรอที่จะเริ่มต้นไม่ไหวแล้วเขายังเสริมอีกว่าผมเพิ่งอยู่ที่นี่แค่ไม่กี่ชั่วโมงแต่รู้สึกดีมากแล้วนะรู้สึกได้เลยว่าเราจะเป็นเหมือนครอบครัวเดียวกันและผมภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมนี้มันรู้สึกเข้ากันได้ดีจริงๆกับตราสโมสรบนหน้าอกและผมตั้งตารอที่จะใส่มันลงสนามให้มากที่สุดพร้อมพยายามทำผลงานให้ดีที่สุดเชสโก้ทิ้งท้ายถึงเป้าหมายกับทีมใหม่ว่าเราต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเชื่อมโยงกันมากขึ้นในฐานะทีมและค่อยๆเติบโตไปพร้อมกันเพราะเรากำลังดีขึ้นทุกวันแค่รอเวลาเท่านั้นแหละวันที่เราจะกลับมาทะยานสูงอีกครั้งทั้งนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบอาร์เซนอลในเกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลใหม่วันอาทิตย์นี้ แฮร์รี่แม็กไกวร์รับเสียงวิจารณ์ได้แต่ห่วงครอบครัวและเด็กรุ่นใหม่โดนกระทบแฮร์รี่แม็กไกวร์เซนเตอร์แบ็กชาวอังกฤษของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเผยถึงความท้าทายในการรับมือกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์โดยเฉพาะจากบรรดาตำนานปีศาจแดงนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมปรากลังเลือดผู้ดีวัย 32 ปีย้ายจากเลสเตอร์ซิตี้มาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดด้วยค่าตัวมหาศาล 80 ล้านปอนด์เมื่อปี 2019 โดยสาวกเรดอาร์มี่คาดหวังว่านี่คือนักเตะที่จะเข้ามาสร้างความแข็งแกร่งให้กับเกมรับแต่ผลงานกลับไม่น่าประทับใจยิ่งไปกว่านั้นตลอดระยะเวลาที่อยู่กับแมนยูไนเต็ดนักเตะโดนวิจารณ์อย่างหนักโดยเฉพาะจากบรรดาอดีตนักเตะผีแดงแต่กระนั้นแม็กควายยังคงยืนหยัดสู้ต่อไปเพื่อพิสูจน์ให้เห็นถึงว่าตนมีคุณค่าคู่ควรกับการสวมเครื่องแบบเรดเดวิลแม็กควายเปิดใจว่าผมพยายามเพิกเฉยกับทุกอย่างที่เข้ามาให้มากที่สุดแม้มันจะยากเพราะโซเชียลมีเดียทุกวันนี้ช่างโหดร้ายแต่เมื่อคุณเล่นให้กับสโมสรนี้ผมคิดว่าคุณตระหนักได้ทันทีว่า คุณอาจได้รับคำชมในวันนี้แต่3เดือนถัดมาทุกอย่างสามารถเปลี่ยนแปลงไปในทางตรงกันข้ามอย่างรวดเร็ว ผมพยายามเพิกเฉยกับเรื่องเหล่านั้นผมคิดว่ามันเป็นเรื่องยากลำบากสำหรับครอบครัวของนักเตะเพราะพวกเขาเป็นคนที่ต้องเห็นสิ่งเหล่านั้นและรู้สึกหดหู่ใจผมไม่มีปัญหาในการแบกรับเสียงวิจารณ์ทั้งหมดผมเจอเรื่องแบบนี้มาตลอดอาชีพของผมโดยเฉพาะตอนที่คุณเริ่มอายุมากขึ้นแต่สำหรับพวกเด็กรุ่นใหม่มันเป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆเพราะคุณไม่รู้เลยว่าสถานการณ์มันจะออกมาเป็นยังไงแม็กไกวร์ระบุ โพซัดแรงแมนยูโดนแฟนโหวตบริหารห่วยสุดลิเวอร์พูลยืนหนึ่งยอดเยี่ยมแมนยูครองแชมป์สโมสรฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกที่มีการบริหารสโมสรเลวร้ายที่สุดตรงกันข้ามกับลิเวอร์พูลซึ่งยืนหนึ่งในด้านการบริหารทีมได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด แมนยูไนเต็ดภายใต้การครอบครองของตระกูลเกลเซอร์เจ้าของสโมสรสัญชาติอเมริกันตัดสินใจขายหุ้นก้อนเล็กให้กับเซอร์จิมแรดคลิฟเศรษฐีอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมทั้งมอบสิทธิ์การบริหารทีมแบบเต็มร้อยให้กับกลุ่มอินีออสด้วย อย่างไรก็ดีหลังเข้ามาบริหารสังเวียนแข้งโอลด์แทรฟฟอร์ดเซอร์แรดคลิฟใช้มาตรการรัดเข็มขัดอย่างหนักในหลายๆด้านทั้งปลดพนักงานหลายร้อยอัตราและยกเลิกสัญญาทูตกับเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันอดีตกุนซือผู้ยิ่งใหญ่นอกจากนี้ผีแดงในยุคของเซอร์แรดคลิฟซึ่งปลดเอริค เทน ฮากและตั้งรูเบน อาโมริมให้คุมทีมแทนจบอันดับ 15 ของพรีเมียร์ลีกซีซั่นก่อนซึ่งเป็นผลงานที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากการบริหารงานตามแนวทางของนักธุรกิจคนดังส่งผลให้ผีแดงคว้าอันดับหนึ่งของสโมสรในพรีเมียร์ลีกที่บริหารทีมได้เลวร้ายที่สุดจากการจัดทำโพลของสำนักหนึ่งซึ่งสำรวจความคิดเห็นของแฟนบอล 2,000 คนโดยทีมเรดเดวิลได้คะแนนโหวตสูงที่สุด 33% สำหรับอันดับ 2 ซึ่งครองคู่กันคือเอเวอร์ตันกับเชลซีซึ่งได้ผลโหวต 7% ตามด้วยอาร์เซนอล 4% ในทางตรงกันข้ามลิเวอร์พูลได้อันดับหนึ่งในแง่สโมสรฟุตบอลของพรีเมียร์ลีกที่บริหารทีมได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด 25% ตามด้วยเชลซีและแมนซิตี้ 11% เท่ากันขณะที่แมนยูไนเต็ดรั้งอันดับ 4 เท่ากับอาร์เซนอล 10% ในส่วนของผีแดงเท่าที่ผ่านมาพวกเขาจะใช้เงินซื้อนักเตะใหม่เสริมทัพอย่างต่อเนื่องแต่กลับคว้าความสำเร็จไม่ได้จึงทำให้ได้ผลโหวตบริหารสโมสรได้อย่างเลวร้ายที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง อ้าวเฮ้ยผิดฝั่งเรือปาดผีรุดทาบดอนนารุมาฟาบิโซ โรมาโนนักข่าวคนดังประโคมข่าวแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ทำการติดต่อกับปารีสแซงต์แชร์กแมงเพื่อสอบถามเงื่อนไขดีลของจารุจิดอนนารุมานายทวารจอมหนึบเปแอสเชเพิ่งประกาศว่านายทวารทีมชาติอิตาลีไม่มีชื่อในเกมพบท็อตแนมฮอสเปอร์ศึกซูเปอร์คัพคืนวันพุธนี้ท่ามกลางกระแสข่าวการย้ายสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเชลซีตกเป็นข่าวว่าต้องการตัวมือกาวชาวอิตาเลียนมาเฝ้าเสาในพรีเมียร์ลีกอย่างไรก็ดีโรมาโน่ระบุว่าเรือใบสีฟ้าทำการติดต่อไปยังปารีสเพื่อทาบทามดีลนี้แล้ว แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ติดต่อกับเปแอสเชเพื่อสอบถามเงื่อนไขดีลดอนนารุมาเปแอสเชต้องการเงิน 50 ล้านยูโรในตอนนี้ดูเหมือนว่าแพงเกินไป และดีลน่าจะมีโอกาสก็ต่อเมื่อเอเดซอนย้ายออกไปเชลซีไม่ได้เข้าร่วมการแข่งขันจีโจ้จะเคลียร์สถานะของตัวเองในอีกไม่ช้า ลิเวอร์พูลเดินหน้าล่าเกฮีและเลโอนี่แมนซิตี้สอบปิดดีลดอนนารุมาอัปเดตข่าวเด่นตลาดนักเตะ 13 สิงหาคม 68 ตลาดนักเตะซัมเมอร์เดือดลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้ามาร์เกฮีและโจวานนี่เลโอนี่พร้อมแผนยื่นซื้ออเล็กซานเดอร์อีซักอีกรอบขณะที่แมนซิตี้จ่อได้จันลุยจิดอนนารุมาหากเอเดซอนย้ายออก Official นิวคาสเซิลยูไนเต็ดคว้ามาลิกเจาเซนเตอร์แบ็กชาวเยอรมันจากเอซีมิลานด้วยราคา 36 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 4 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 Official เอเวอร์ตันยืมแจ็คกรีลิชปีกจอมเทคนิคของแมนเชสเตอร์ซิตี้มาใช้งาน 1 ฤดูกาลพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่ราคา 50 ล้านปอนด์ Official ซันเดอร์แลนด์คว้าโอมาอัลเดเรเต้เซนเตอร์แบ็กทีมชาติปารากวัยจากเคตาเฟ่ด้วยราคา 10.4 ล้านปอนด์โดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2029 Official โคโมยืมอาวาโลโมราตากองหน้ากัปตันทีมชาติสเปนของเอซีมิลานมาใช้งาน 1 ฤดูกาลพ่วงออปชั่นบังคับซื้อขาดที่ราคา 10 ล้านยูโร Official ปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าอิลลาซาบานีเซนเตอร์แบ็กทีมชาติยูเครนจากบอร์นมัธด้วยราคา 63 ล้านยูโรบวกโบนัสตามเงื่อนไขต่างๆอีก 3 ล้านยูโรโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2030 Official จีโรนาคว้าอักเซลวิสเซลกองกลางชาวเบลเยียมที่หมดสัญญากับแอตเลติโกมาดริดแบบไร้ค่าตัวโดยเซ็นสัญญาร่วมงานกันถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2026 ลิเวอร์พูลต้องการที่จะเซ็นสัญญากับทั้งมาร์คเกฮีเซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมคริสตัลพาเลซและโจวานนี่เลโอนี่เซนเตอร์แบ็กดาวรุ่งปาม่าโดยรายแรกตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้เรียบร้อยและใกล้ที่จะปิดดีลได้ที่ราคา 35 ล้านปอนด์ข่าวจากฟาบิโซโรมาโนนอกจากนี้หงแดงจะมีการยื่นข้อเสนอขอซื้ออเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าตัวเก่งของนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอีกครั้งซึ่งเป็นแผนการที่วางเอาไว้ตั้งแต่เดือนที่แล้วข่าวจากฟาบิโซโรมาโน แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการติดต่อสอบถามปารีสแซงต์แชร์กแมงเกี่ยวกับเงื่อนไขดีลคว้าตัวจารุจิดอนนารุมายอดผู้รักษาประตูชาวอิตาเลียนข่าวจากฟาบิโซโรมาโน ราสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กของแมนเต็ดได้ปฏิเสธการทาบทามจากเอซีมิลานข่าวจากกาเซตาเดลโลสปอร์ต หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ